การันตีด้วยผลงานสู่มาตรฐานแห่งเครื่องไฟขยายเสียง
Feel the power of music, life and sound of Miagao Iloilo.
Abaw! Puwerte! D J Darling.
Battle Mix. Activated.
ตระการตาด้วยไฟประดับพร้อมระบบเสียงที่ได้มาตรฐาน มีงานครั้งใดเรียกใช้บริการทีมงานสมหมายซาวด์บ้านหนองชุมเห็ดทีมงานสมหมายซาวด์บ้านหนองชุมเห็ดบริการเครื่องไฟขยายเสียงไฟประดับพร้อมเครื่องปั่นไฟ แสงสีเสียงมาตรฐานทันสมัยพร้อมรับใช้ทุกท่านทุกระดับงานด้วยทีมงานมืออาชีพสนใจติดต่อได้ที่บ้านหนองชุมเห็ดหมู่ที่ห้าตำบลพลวงสองนางอำเภอสว่างอารมณ์จังหวัดอุทัยธานีหรือติดต่อได้ที่โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ หก แปด หนึ่ง เจ็ด ห้า หก สอง และ ศูนย์ แปด แปด สี่ สอง สี่ สอง ห้า สาม สี่ ยืนหนึ่งด้วยคุณภาพนึกถึงเครื่องขยายเสียงไฟประดับเครื่องปั่นไฟนึกถึงเราทีมงานสมหมายซาวด์บ้านหนองชุมเห็ดยินดีรับใช้ทุกเจ้าภาพ